สวยพี่หงมาแล้วสวยพี่หงมาแล้ว เฮ้ยคิดถึง อีอ้วน
สิไปอยู่ไอ้ที่สวยฉันนะ
คิดหอดเด้เอ้ยดมพิษมองแล้ว อุ้มมันดูหน่อยหงอุ้มมันไหนปะ
บ่ได้
ใครยังจำพี่หงได้นะครับพี่หงคนพี่เลี้ยงข้าวสวยนะครับเป็นรับมาตัวซ้ำกันแล้วเนาะป้าใครอึ้งซ้ำกันแล้ว เว้ยน่ะอุ้มดูละอุ้มไม่ได้พยายามอุ้มไม่ได้
บ่ได้อ่ะ
อุ้ม
เดี๋ยว
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
แล้ว
เจ้ายา แย่งซีนกูตลอดเลย ลองอุ้มสอยอะไรวะ
บ่ได้อ่ะ
สุดๆเอาสุดๆได้แค่ไหน
สวย ไอ้ซัมนี่
โอ้ได้ซ้ำนี่นะ ว่าลองอ่อนมันเบิ่งมันมักอ่อนแค่ยังเนี่ย อ่อนพี่หงเลยอ่อนพี่หงเนี่ยมันจะนอนลงให้มันจะนอนลงให้มันเก่าพุ่งสากเนี่ยเพิ่มเขาที่ไหมล่ะโอ้เขากำลังหักกันอยู่เนี่ย มันมาให้หอมแก้มตัว
เดี๋ยว
อยากเอาสิ้น นำดูวะ จักน้อยก็ได้ ไปเออ หวงนะหวงหงนะหวงหง หวงหง อ้วนนี่คืออย่างนี้เดี๋ยวนี้มัน
อ้วนเลยวะ
ว้ายอย่าวานอ้วนนี่มันหายเด้
อ้วนกันแล้ว
อ้วนด้วยกันเลยว่า เอาคิดถึงพี่หงแค่นี้เหรอคิดถึงหงแค่นี้เหรอไปหาหงเร็วไปหาหงเร็วนุ่น
สวย
นุ่นไปหาหงเร็วหาหงเร็วไปหาหงเลยไหนหาหงเร็ว เฮ้ยหง ไปใส่มาฮะอยู่ดีมีแห้งบอกคือใครอึ้งลึงแขกคือกันเลยเฮ้า คือกันเลย ไป คือเก่าเนาะคนผู้หายคือเก่าคือเก่าอะไร จูบแล้วหงจูบเท่าไหร่
หอมเลย
มาคุณทำกันนี่หลีหงเอ้ย ทำกันเลย
ฮ่าฮ่า
ดีใจยังหงมาหา น้องกวานเบิงอุตันคือยังเนี่ย
มีแห้งเด้
เออมันอ้วนดีคือยังนี่ ด้านมันนอนไหนนั่นวะมันมักอ่อนตัว อ่อนเลยลูกอ่อนเลยลูก
มีอยากเศร้าบ่นอ มีหยังมาฝากบ่นอ
อ้วนเลยแหละมันตันตึกเลยตอนนี้นะ ลองอุ้มแบบมันไล่นอนไหนปะ เสาตัวมึงอ่ะ มาหัวเนาอ่ะ เขาบริน้ำเว้ยเขาไม่ได้คิดหอดมึงเลย เขาบริน้ำเขาไม่ได้คิดหอดมึงเลยวายวายวายหมาหัวเนา วายเขาไม่ได้คิดหอดวาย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 หมาหัวเนาวาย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 หมาหัวเนาวายสมหนาวเนี่ยวาย วายบุรีมาจะคว้างเรากูไปเนี่ย
มีแห้งแต่ว่าหงกลับมาหงกลับมาสวยดีใจหงกลับไปจะดีกว่านะ
ดีใจหลาย มาตอแหลสิละมาทุกเนี่ย วายหมาหัวหนาววาย วายหมาหัวหนาววายสมนางเนี่ยวายเขาไม่ได้เล่นน้ำวายไม่หยอกมันด้วยเหรอหง เมื่อก่อนมันด้วยอะไร เบยถึงคิวกูแล้วถึงคิวกูแล้วมับเข้าให้ ตามซีนไปตัวกำลังถ่ายคลิปอยู่เนาะ เฮ้ยไปไกลๆไม่ต้องมาเบา อีสวยที่ออกเลยนะป้าตันคักแต่ว่า
อีหลีโคตรอ้วนเลย
หมายถึงสวยป่ะ
แม่น
ใส่ทำไมหนูอ้วนจังอ่ะ ทำไมหนูตันจังลูก บ้าลดน้ำหนักหรอป่ะสวยเอ้ย วายมาหัวนะวายวายวาย